สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มีเมนูเต้าฮวยมะพร้าวอ่อนมาฝากค่ะ สูตรนี้ส่วนผสมน้อยทำง่ายและที่สำคัญอร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราก็มาเริ่มจากตัวเต้าฮวยกันก่อนเลยค่ะ ใช้น้ำเปล่าจำนวน 500 มิลลิลิตรค่ะ มาผสมกับตัวผงวุ้นจำนวน 1.5 กรัม ก็คนให้วุ้นกระจายตัวในน้ำให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวางพักไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อให้วุ้นเราอิ่มตัวค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วก็มาต้มวุ้นกันต่อเลยนะคะ เราก็จะใช้ไฟกลางค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ จนผงวุ้นของเราละลายดีนะคะ วิธีสังเกตว่าวุ้นเราได้ที่แล้วหรือยังนะคะ ให้สังเกตตรงทัพพีค่ะ ถ้าไม่มีเม็ดๆติดอยู่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนี้ก็เติมน้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะจำนวน 25 กรัม ก็คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนี้เราก็จะเติมครีมเทียมดรีมเมอร์ลงไปนะคะจำนวน 100 กรัมค่ะ ก็คนให้ครีมเทียมละลายค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเจ้าตัว Coffee Dreamer ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้ในแอป Shopee เลยค่ะ 1 ถุงราคาตั้งแต่ 50-60 บาทนะคะ แล้วแต่ร้านค่ะ ยังไงก็ลองไปเลือกดูนะคะ จากนี้เราก็จะยกลงจากเตาค่ะ แล้วก็นำไปวางพักไว้นะคะ ให้เต้าฮวยเราคลายความร้อนออกสักหน่อยค่ะ เมื่ออุณหภูมิอุ่นๆ แค่พอมือสัมผัสได้เราก็จะมาเทใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ถ้วยที่ใช้วันนี้ก็เป็นถ้วยพลาสติกนะคะ ขนาด 4 ออนซ์ค่ะ ก็ตักลงไปประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะวางพักไว้ให้เขาเซ็ตตัวค่ะ เดี๋ยวจากนี้เราไปเตรียมน้ำราดเต้าฮวยกันต่อเลยนะคะ เราก็ใช้เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะจำนวน 500 มิลลิลิตรค่ะ นำมาผสมกับน้ำตาลทรายจำนวน 35 กรัม เราก็ใช้เป็นไฟกลางค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งไฟทิ้งไว้ให้น้ำมะพร้าวของเราเดือดค่ะ ก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปจำนวน 100 กรัมค่ะ จากนี้ก็ตั้งไฟทิ้งไว้ให้เดือดอีกครั้งแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ยกลงจากเตานะคะ แล้วก็นำมาผสมกับ Coffee Dreamer จำนวน 110 กรัมค่ะ ก็คนให้ตัวครีมเทียมของเราละลายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตั้งทิ้งไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ก่อนที่จะนำมาราดกับตัวเต้าฮวยนะคะ ค่ะ เต้าฮวยของเราก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะมาตักน้ำราดใส่ลงไปเลยค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าน้ำราดเต้าฮวยของเราต้องเย็นสนิทนะคะ ก็ราดลงไปให้เต็มถ้วยเลยค่ะ พอตักเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาไว้ค่ะ จะใช้เป็นฝาโดมหรือว่าฝาแบนก็ได้นะคะ ตามแต่เพื่อนๆหาได้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่เย็นไว้นะคะ ก่อนที่จะนำมารับประทานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวเนื้อเต้าฮวยของเราก็จะมีความนุ่มๆเด้งๆแบบนี้นะคะ เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วก็หอมกลิ่นมะพร้าวมากๆเลยค่ะ และตัวเนื้อเต้าฮวยของเรานะคะ ก็มีความนุ่มไม่แข็งกระด้างนะคะ เข้ากับน้ำราดเต้าฮวยซึ่งมีความหวานกำลังดีค่ะ ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ยังไงก็แนะนำให้เพื่อนๆไปลองทำทานกันดูค่ะ และท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวบ้านหนูไว้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ